ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີທ່ານຜູ້ຊົມເຂົ້າສູ່ບ້ານ Bao Lao Texas ເດີ້ມື້ນີ້ບ່າວລາວຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນທ່ານຜູ້ຊົມເອີບໍ່ໄດ້ອອກໄປไสมาไสยาม weekend ก็สิมาเฮ็ดอาหารการกินท่านผู้ชมเออมาเบิ่งถ้าว่าเฮามีลาบไม่หยังนะเฮาก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวได้ข้าวเฮาต้องข้าวเหนียวเฮานี่เออข้าวฮักข้าวแพงเฮานี่ต้องมาไปก่อนอ่ามาไว้แล้วเฮาก็เสียงมานึ่งท่านผู้ชม นึ่งกินกับอ่าลาบกุ้งเขาเนาะอ่าแซ่บๆเลยละท่านผู้ชมอืมสิลาบกุ้งเขาก็ยังมีอีกเลยในน้ำอ่าปลานิลเนาะมีปลานิลซอยปลานิลไว้ก็เฮ็ดน้ำต้มท่านผู้ชมเฮ็ดต้มต้มปลานิลอ่าแล้วก็มีอ่าหัวหอยมันบ่นี่แล้วก็มีหัวหอยที่เอาไว้ใส่ลาบนั่นแหละอ่าเอาไว้ใส่ลาบ มื้อนี้สิได้มีอาหารกินอาหารลาวท่านผู้ชมอาหารมงคลอ่ากินลาบอ่ากินเพื่อมงคลเนาะอ่าเพื่อนำโศกนำไส้ท่านผู้ชมเออไปเบิ่งนำกันว่าแม่บ้าน Bao Lao สิเฮ็ดวิธีใดเนาะฮะท่านผู้ชมหลังจากเฮาได้กุ้งมาแล้วก็สิมาเนาะเพิ่นว่าอ่าตาม helper เชฟเพิ่นว่าต้องทุบแป๊ะๆว่าซั่นมันจังอ่าย่ำง่ายเออเพิ่นก็สิย่ำมันมนๆขึ้นกับอ่าลาบปลานะท่านผู้ชมอืมย่ำมันมนๆขึ้นก็เฮ็ดคือลาบปลาน่ะยังเฮ็ดอยู่อ่าทุบมันแปะๆเบิดทุกๆโตมันน่ะกุ้งเนาะเฮ็ดลาบกุ้งอ่าทุบเบิดอ่ะหลังจากทุบแล้วปุ๊บแม่นบ่เนาะอ่าแต่ว่าเขียงเพิ่นก็ใส่งานบ่ได้ใส่หยอกเลยนี่ท่านผู้ชมจนลายเบิดเนี่ยนะอืมสิมาย่ำมันเด้เพิ่นว่าย่ำให้มันมุนๆพุ่นแหล้วเสียลาบเนาะฟังเสียงลาบฟังเสียงอ่าฝักตึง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 โอ้ยข้างบ้านของยินครับบ่ได้กินนี่เครียดได้นี่เนาะคันอย่างเงี้ยสຽงฝักลาบอยู่ปันนี่บ่ได้ยืนลาบข้างบ้านนี่ว่าเครียดย้อนนะใครอยู่บ้านเฮาบ่อยู่ใกล้บ้านคนพี่น้องลาวมีแต่คนดำเขาสิบ่อยากหรอกเขาสิว่าพวกนี่มันเฮ็ดหยังกันเนาะ นะ ลาบกุ้งแซ่บๆกินนี่แหละท่านผู้ชม ย่ำให้มันมุนๆให้มันได้ ละเอียดคักมันบ่ได้ท่านผู้ชม อ่าฟังเสียงฝักลาบปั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 บนี่โอ้ยคักมันแล้วบ้านเฮาน่ะเนาะ บ่เอิ้นพ่อเฒ่าในห้วยเครียดย้อนเด้ ลาบกุ้งนี่แซ่บหวานคักได้ท่านผู้ชม แซ่บกว่า แซ่บต่างกันกับลาบปลาแหละมันแซ่บต่างกันนั่นแหละอืม ฟังเสียงฝักตุบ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 หนึ่งบางเคียงเพิ่นบางที่เห็นบ่เนี่ยว่า ห้อยฝักมันขนาดใดนี่แปลว่าใส่งานได้ หลายเที่ยวหลายที่แล้ว นะ ฮะ เพิ่นก็ สิฝักสิฟันไปเรื่อยนะท่านผู้ชมฟันจนมันได้ละเอียดเพิ่นจำความพอใจของเพิ่นพุ่นละอ่า เพราะว่าอ่าเพิ่นก็เสี่ยวซ่านมาแต่ร้านอาหารจีนเด้ บ่ได้ไปคุกหรอกอยู่ร้านอาหารจีนเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะไปเป็น helper ว่าซั่น เขาให้ซอยแต่ผักเขามาเฮ็ดกินจักเทื่อก็หัว เหลือใจมาเฮ็ดเอาอยู่เฮือนซะเนาะ อ่าฟักจนมันได้ละเอียดพุ่นน่ะเพิ่นว่า ฟักกุ้งก็ฟักง่ายกว่าฟักปลาแน่นอนท่านผู้ชม เห็นบ่คราวเดียวกันละเอียดหลายเติบเลย ลาบกุ้ง เฮ็ดกินอาหารเนาะอาหาร อาหารบ้านเฮาเนี่ยอาหารโศกอาหารไส้ได้มันว่าเออกินลาบกินก้อยเด้ บ่แม่นว่าตั้งแต่กินเพื่อสุขภาพเด้อ่ากินน้ำโศกน้ำไส้เด้เออ มันจังเป็นลาบเนาะ เนี่ยข้างหม้อเนาะเสร็จน้ำเสร็จต้มปลา ต้มปลา เพราะว่าเฮาเสร็จลาบเฮาก็ต้องมีต้มปลานำในทางผสม อืม นี่ก็มันหม้อน้ำปลาแดกเฮาสิต้มน้ำปลาแดกแล้วก็สิไปคนลาบนั่นแหละท่านผู้ชม ตัวนี้นะ การสิกินลาบกินก้อยนี่ท่านผู้ชมต้องมีเครื่องประกอบของมันไดต้องมีผักมี หมากแตง มีหมากเขือ เออ ผักมีซีซ้อมต้องมีหลายชนิดไดเออ ตัวนี้เป็นผักแก้ม เออ แล้วก็ ผักมาแต่ทางบ้านเฮาอีก import มาทางบ้านเฮาอีกแม่นบ่ นี่ผักขมๆนี่นะ ชนิดโตขมตัวนี้นะ กินแก้มน้ำพร้อมได้นี่มี นี่ผักกระเดาเนาะอ่า ตัวซอยๆอยู่นี่ก็หมากลิ้นไม้ เออ ขาดตัวนี้มันก็สิบ่บ่คักปานใดเดะ เพราะว่าอาหารบ้านเฮานี่มันต้องมีแนวขมๆเพิ่นว่า ขมๆแก้มไปนำมันคักเดะอืม ขาดบ่ได้ มักเล่นไม้เฮาก็ไปซื้ออยู่ในตลาดเอเชียเฮาเนาะ เพิ่น เพิ่นเผามาหยังให้เรียบร้อยเบิดละ เออ มักเล่นไม้ freezer เด้อท่านผู้ชมอยู่ใน freezer ก็สิแม่นเพิ่นเผามาให้แต่บ้านเฮาพุ่นติ บ่หรือว่า import มาแต่ไทยแลนด์บ่หรือว่ามาแต่ลาวก็บ่ฮู้ล่ะหากมาทางบ้านเฮาพุ่นละเออ เพราะว่าอยู่อเมริกาเฮาบ่มีมักเล่นไม้นะ แม่บ้านก็มาจัดการซอยให้กินง่ายเนาะ อืม เครื่องประกอบมันต้องมีหลายแนวนะต้องมีผักมีหยังกินแต่ประเภทขมตัวนี้นะ เออ หวานเป็นลมขมเป็นยาเพิ่นว่าบ้านเฮากินตัวนี้เข้าไป เป็นยาเพิ่นว่ามันขมน่ะเออเห็นบอกเพิ่นจังมักกิน แนวขมๆขมๆเพิ่นบ่มักกินของหวานว่าซั่น หากต่างกลับกันดอกกับพวก เฮาอยู่อเมริกา ส่วนหลายทุกสิ่งทุกอย่างเฮาใส่น้ำตาลเบิดอืม มันคนของตัวใดมันขมนี่อเมริกาเขาสิบ่กินเนาะเขาสิว่ามันบ่แซ่บเนาะ เฮาพอกินเพื่อว่า กินเพื่อเป็นยาว่าซั่นอืม นะแม่บ้านเขาก็มาซอย พอดีคำนะ เสื้ออยู่ใน freezer ได้ แนวนี้นะอยู่ในตลาดเอเชียเฮามี ผักกระเดาผักอ่าหมากเด่นไม้ เขาเผามายังให้งามๆ ผักเฮานี่ก็มี มีหมากแตงมีหมากเขือ มีผักกาดคิ้ว เอ่อมีสลัด อ่าราเมน สลัด อืม มาผักเฮาเป็นว่าอันเรียบร้อยในบ้านนี่ก็มันผักบัวเนาะเสียมาซอย ซอยแบบนี้ก็เอาไว้ ใส่ลาบนะใส่ลาบกุ้งตามผสม ซอยเป็นตอนน้อยๆแบบนี้นะ ก็มีผักบัว เออ มีผักบัวผักอ่าหอมป้อม ผักที่ว่าประเภทที่เฮามักเนาะก็เอาเอามาซอยใส่ อ่า
จากสวนหลังบ้าน
ฮะ
ผักจากสวนหลังบ้าน
ผักแต่ก็เอาออกมาจากหลังบ้านในแม่บ้านเพิ่นว่า แม่บ้านนี่เฮียนเฮ็ดลาบป้านี่ เฮียนมาบ่หรือว่า จักสูตรมามาแต่ไสเฮ็ด
สูตรมาแต่ลาว
สูตรมาแต่ลาวอ๋อพ่อแม่พาเฮ็ดไปจังซั่นเนาะเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ซื่อๆดอกเบิ่งตามพ่อแม่พาเฮ็ดพากินแล้วก็เลยเฮ็ดเป็นมาบ่ได้เฮียนบ่ได้อิหยัง เออ มีแต่เบิ่งว่าเคยอยู่เคยกินนี่ผัก ผักนี่มาแต่หลังบ้านเบิดนั่นบ่นี่ โอ้ ยามนี่ยาม อันผักอันนี้มันเกิดได้ทานผสมผักหอมป้อมนี่
หอมป้อมหอมบัว
ผักหอมป้อมหอมบัวเฮาปลูกแล้วมัน วิดหนาวปุ๊บมันเกิดขึ้นมาแล้วนะ ง่ายอยู่ไหน เนาะเนี่ยของแนวหอมๆแล้วใส่เข้าไปเนี่ยเนาะ ซอยปลาไป ฮะหม้อเฮาก็ฟดอันเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม หม้อเฮาฟดแล้วก็ฮะ
น้ำมันสิลงนี่
เฮาก็เอาปลามาใส่ได้ท่านผู้ชม นะ เอาปลาเฮาใส่หม้อเฮาฟดละ โอเค อ่ะเอาปลาเฮาใส่เฮาก็ปิดไว้คืน อากาศก็จะร่มๆน้อยๆหนึ่งในท่านผู้ชม เอาข้างปลาแบบนี้ละปลาเนาะต้มปลาเนาะปลาไปข้างนอก อืม อ่า แล้วเขาก็จะมาหนึ่งเขาเนาะท่านผู้ชม เขาที่เขามาไว้หั่นละ เขาก็จะมาล้างหัวล้างหยังนี่ละ เออ เขาก็จะมาข้างหม้อเขาเขาขึ้นไว้ท่านผู้ชม เขาไม่นั่งเขาก็ใส่เรียบร้อยเอาฝาปิดไว้ หนึ่งเขาจะหนึ่งอยู่ในเฮือนเนาะที่ว่าอาหารเขาจังเฮ็ดอยู่ข้างนอกเพราะบางอาหารบางอาหารเขานี่ส่วนหลายมัน สิไม่กินแน่น้อยหนึ่งเนาะ อ่า หนึ่งเขาเขาหนึ่งอยู่ในเฮือนท่านผู้ชม อ่า เขาก็จะมาปรุงต้มปลาเฮา ของแซ่บๆนัวๆเขาเทลงไปท่านผู้ชม เออมีทั้งขนอมีทั้งแป้งนัวนั่นละอืม ของที่ว่าเขาใส่ นี่มีผงมักผงหยัง
ขาม
ผงมะขาม ต้มสมว่าซั่นซะเนาะ อืมใส่ผงมะขามไปเออ ต้มสมมะขาม อ่อนว่า เออ ต้มสม ต้มสมปลาเนาะ เครื่องปรุงเขาก็ใส่ไป ตามใจชอบเขาแหละไม่ขิงมีข่าใส่เข้าไปรดไผมักอะไรใส่มันลงไป ใส่ตามคือผักบ้านเฮาหั่นล่ะ มีขิงมีข่ามีสิงไข่เออ ต้มปลานิล อืม ผู้ช่วยเชฟเฮากับซีมเบิ่งเพิ่นว่า พอเพิ่นใส่ลงไปแล้วของแป้งนัวเฮาก็ใส่ไปได้จองหนึงละ แซ่บแล้วบ่ โอเคละ นั่น ปิดมันไว้คือเก่าเพิ่นว่าเออ จักหน่อยจังปรุงมันเพิ่นว่า ต้มปลาเฮาก็แปลว่าสุกเป็นเรียบร้อยท่านผู้ชม หลังจากเฮาปรุงมาแล้วกับแอดผักเฮาไปอืม ใส่ผักบัวเฮาซอยไว้ใส่ผักเซอรี่ผักหอมป้อมเข้าไป ต้มมาสุกเป็นอันว่าเรียบร้อย คนๆมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออว่าจังได๋ท่านผู้ชม น่า ผักบัวหอมเฮาโปกหนาเข้าไปเองเพิ่ม อ่าเพิ่มสีสันเข้าไปอีกท่านผู้ชม ฮะหลังจากเขาเฮา ผมแล้วเพิ่นก็สิปีนมันก้นมัน ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นซิกเข่าว่าซั่นเออซิกเอา อ่ากับขางมันนั่นแหละเอาขางที่ว่าบ่สุกคักลงไปข้างลุ่มท่านผู้ชม เออหลังจากซิกแล้วเพิ่นก็ อ่า สวยก้นมันเนาะ เฮ็ดบ่ให้มันอ่าเมือกนั่นล่ะ อ่า ระบายเอา ความร้อนมันออก อืมบ่ได้ต้องซิมซี่มึงได้เขาเนี่ยนะนี่ ซิมซี่มึงได้ทามาส้ม เขาไม่ไหม้จังซี่เนี่ยโอ้ยแต่ข้าวอยู่บ้านอยู่ เมืองเฮาอยู่เมืองลาวพุ่น เนาะเฮาก็อึดอยู่อึดกินได้อยู่ในบ้านเฮาบ้านนอกขอขมีเนาะแม่เพิ่นก็เนียนใส่เกลือแล้วให้กินเอออยากหยังเพิ่นก็ใส่แล้วเอาอะไรจะมันมันดอกอืมมันหมูมันเป็ดมันไก่บางครั้งได้กินหอนมันสร้างพุ่น กินใหญ่สูงใหญ่สูงว่าซั่นหักใส่แต่เกลืออย่างเดียวดอก เพิ่นก็เว้าไว้ฮะเนาะผู้เฒ่าบ้านเฮาเลย ปั่นเหนียวๆแล้วก็เกลือโห้ยใส่ บ่มันโห้ยดอกกิ้งใส่เกลือ อืม เพิ่นก็จมไปนำหั้นแหละอืม เขา ปั้นเอ่อ ทาใส่เกลือแซ่บได้ล่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่ามันหมูมันเป็ดมันไก่ไปจังซั่นละอ่า บางครั้งเพิ่นเว้าใส่หอนมันสร้างเพิ่นมันกินได้ใหญ่สูงเด้อบักละเพิ่นว่า แซ่บของเพิ่นไหนล่ะ ยามเฮาหิวจังได้กินนั่นเนาะ เขาใส่เกลือซื่อๆนั่นล่ะ อืม วิธีเก็บไปความร้อนนะก็เอาใส่เนี่ยเอาใส่อ่า ถุงยางไว้ตามผสมแล้วก็สิมาใส่ติ๊บข้าวเฮาอีกเบิ่งติ๊บข้าวให้บอกกับติ๊บข้าวบ่าวลาวเนี่ย ว่ามันใส่งานขนาดใดเนี่ย ข้าวเหนียวมันฮ้อนบ่มีหยังแซ่บเท่าข้าวเหนียวมันฮ้อนนะท่านผู้ชม ในขั้นต่อไปเฮาก็สิเริ่มต้นตำเท่านั้นนะท่านผู้ชม นี่ หลังจากเฮาใส่ปึ๊บเฮาก็ตำจังซี่แหละท่านผู้ชม ตั้ง ตึบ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 ระวังแต่มักเพชรเต้นกระเด็นเข้าตาได้ท่านผู้ชม อย่าจะให้มักเพชรกระเด็นเข้าตาไปเด็ดขาด เออถ้าเด่นเข้าตายามใดเนี่ยห่วยเรียกว่าเขาย้อนได้นั่นน่ะ เออเนี่ยเฮ็ดหยังบ่ติ เพิ่นว่ามันสิหายแสบเออคันเดียหัวเข่าน่ะ คันอยากให้มันนัวก็เอาเกลือใส่ก่อนเด้อในหัวเข่าน่ะ สิดเกลือจิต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 ใส่จังคอยเรีย ฝากไว้นั่นน่ะ อ่า บ่แม่นปลาเด้อท่านผู้ชมกุ้งกุ้งเออตัวนี้กุ้งลาบกุ้ง หลังจากลาบ เฮาใส่ครกปึ๊บตำเขย่าเข้าใส่กันเจ็บเจ็บเจ็บเอาสินี่เปลี่ยนชื่อใหม่ได้บ่แม่นลาบกุ้งนะท่านผู้ชมว่านี่นะ คันเฮาได้ตำจังซี่นี่นะ สิเข้าใจดิว่ามันสิเป็นลาบหยังนี่นะ ลาบแล้วได้บาดนี่ท่านผู้ชมเออเปลี่ยนใหม่แล้วบ่แม่นกุ้งแล้วบาดนี่นะเศร้าเป็นกุ้ง เป็นแล้วทันทีโลด เออ บาดนี่ก็เป็นลาบแล้วแล้วบาดนี่นะเออ ตำจนละเอียดพุ่นละจนมันได้ทาของถ้าเฮาพอใจตามมันนะ อ่าผู้ช่วยเพื่อนครัวพุ่นละ ผู้ช่วยเชฟพอใจพุ่นละ เพิ่นก็ตำไปจังซี่ละตำจนมันได้ละเอียดพุ่นละ เออ มันบอกมันมีให้มันเข้า เนื้อเข้าหนังมันกับหมักพริก เอ่อ หมักพริกที่หมักพริกเผาเขามีหมักพริกเผามันมาเขาใส่คือกับ อธิบายในขั้นตอนทำอิฐนั่นล่ะมีพริกเผามีเขือเผา เห็ดใส่ให้มันหอมเด้ ตำจนมันละเอียดพุ่นแหละ ตำหลังจากได้ในขั้นหนึ่งแล้วเพิ่น เพิ่นก็เอาผงนัวเพิ่นใส่ได้บาดเนี่ย เออผงนัวใส่ ข้าวคั่วใส่ พอมันจังสิเป็นลาบเด้เนาะ อ่านั่นรสชาติข้าวคั่วว่าซั่นซะ เอาข้าวคั่วใส่เออหลังจากใส่ปึ๊บเพิ่นก็ น่ะ ค่อยๆเนียนก่อนเพิ่นว่ามันสิฟงเข้าตาคือเก่าหั่นละ ระวังนานเด้บ่แม่นแต่ฟงเข้าตาแล้วไหลเข้าปากพร้อมในข้าวคั่วเนาะ มีอาการแอกแอกแอกพร้อมเด้ สงสัยมันสิแซ่บละนี่เพิ่นว่า โอ้โอ้ มันไหลเข้าดังบ่
ข้อ
ไหลเข้าคอโอ้เข้าขัวอืมมันเป็นฝุ่นเด้มันมีละอองเด้ มันก็ตำต่อไปหั่นละตำจนได้ที่ของเพิ่นหมดแหละ เออ ผู้ช่วยเอื้อนครัวเฮาเพิ่นก็ตำไปเรื่อยๆ สูตรนี้ก็บ่ได้ตายโตเพิ่นว่าเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้สอนเพิ่นมีแต่เหลือตาเบิ่ง เหลือตาเบิ่งซื่อๆแล้วก็ แล้วก็มาเฮ็ดกินเองว่าซั่นซะ ใส่ตามความพอใจของไผของมันว่าซั่นซะ มักแนวใดก็ใส่มันลงไป ตามอยู่นั่นล่ะตามจนมันได้ละเอียดพุ่นละ ลาบแล้วได้ทานผสม เศร้าเป็นกุ้งเลยเด้อ อืม เพิ่นก็ยังตำอยู่ตึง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 อยู่หั่นล่ะ มันตำใส่เวลาละโดนเติบได้ทำผสมเออเปลี่ยนมือข้างนั้นเปลี่ยนมือข้างนี้ผู้ไหน อืม บ่แม่นของสิง่ายเติบไหน กินโศกกินไส้นี่เนาะ โศกไส้และกินลาบเด้ ก็ตำ ละเอียดแล้วเพิ่นว่า ในที่ละตำละเอียดแล้ว เพิ่นก็ตักน้ำปลาแดกมันใส่ได้ทำผสมบาดนี้ เออบาดนี้บ่ได้ตำไหนบาดนี่นะ โคลนบาดนี่นะ ตำบ่ได้ได้ตักน้ำปลาแดกใส่นี่นะ โคลนบาดนี่ท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นว่าคนลาบบาดนี่ เออบางนึงหันตำ ตำให้มันละเอียดตำแล้วก็โคลนในบาดเออคนแน่นี่แหละ โคลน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 จนมันได้ทีของเพิ่นมาละอืม คนได้แห้งขึ้นหลายได้เพิ่นว่า เออ คนตักน้ำปลาแดกใส่แล้วก็โคลนไปเรื่อยๆหั่นละ เออ โคลน อยู่นั่นล่ะ บ่ได้แม่นใส่เฮ็ดง่ายได้อาหารนี่นะคันบ่แม่นวันที่วันเสาร์เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดกินให้ทานผู้ชม เออเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังนี่นะ เพราะมันต้องใส่เวลาเด้ ฮะไวสุดนี่เป็นชั่วโมงพุ่นไหน บ่แม่นอาหารดึงเลบไหนอาหารดึง อาหารอ่าแบบฟาสต์ฟู้ดบ่ซั่นบ่แม่นแนวนั้นไหน อาหารใส่เวลาเด้ เรื่องการเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเนี่ยนะเออเฮาต้องเฮ็ดกินแต่วันอาทิตย์วันเสาร์ตามผสม มันแซ่บนะละอาหารบ้านเฮามันนัวเด้ โคลนแล้วมันก็ตักใส่เทื่อละจ้องเทื่อละจ้องจังซี่แหละนะมันก็โคลนอีกจนมันได้ทีความพอใจของเพิ่นหมดละ เออ เอาความซ้ำความพอใจของอ่านา ผู้ช่วยเชฟอันน่ะซะ บ่แม่นผู้ช่วยดอกเพิ่นเซียนซอยผัก แต่มักเฮ็ดอาหารว่าซั่น ไปทำงานเขาก็บ่ให้ cooking ดอก หลายปีละเฮ็ดนะ เขาให้แต่ซอยผักอย่างเดียว นะ คนจนมันได้ที่จนพอใจของเพิ่นหมดละตั้งแต่เฮ็ดลาบเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮียนนำพ่อนำแม่เพิ่นไหน เออเพิ่นเหลือตาเบิ่งซื่อๆ เหลือตาเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเอง บ้านเฮานี่คันเฮ็ดอาหารแบบนี้นี่โอ้คันบ่แม่นเฮ็ดบุญศีลกินทานบ่ได้เฮ็ดไหนนี่นะ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนี่เนาะเฮ็ดนำอาหารนำโศกนำไส้เด้ อาหารมงคลว่าซั่นซะ อ่าคนไปเรื่อยๆจนถึงความพอใจของเพิ่นหมดละ นะ เพิ่นก็คนมา โดดเติบได้ท่านผู้ชมได้ที่แล้วเพิ่นว่า ขนาดนี้ก็โอเคละ อืม ฮะ ได้ที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาหัวหอยเพิ่นลงไปอีกเพิ่นมีหัวหอยประกอบเข้าไปอีกได้ท่านผู้ชม เออโคล้นอีกเพิ่นว่า ให้มันเข้ากัน เพิ่นมีหัวหอย
ขี้หืด
ใบขี้หูดเพิ่น เอาลงไปอีก บาดนี้เริ่มต้นเอาเครื่องหอมมันลงในบาดเพิ่นว่าได้ที่ละเพิ่นว่าคักละ เออ แล้วแต่ว่าไผมักแบบใดก็เอาลงใส่รถทานผสมเอาความพอใจของไผของมัน เออเพิ่นเอาไปเพิ่นก็โคล้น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 อีกคลอกคลอกคลอกเคาะ เอ่อ จ้องตับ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  อืม เออคนในเรื่องเนี่ยเพิ่นว่า มันเข้ากันเด้ นี่ โอ้มันยังเหนียวคักเลยเนาะ ติดสากติดจ้องตุ้ยตุ้ยเลยนั่นเนาะ
ค่ะ
คำเขาคุยนี่ เป็นข้องแม่นบ่เอาขนาดเป็นข้องเนาะบ่บ่ให้มันลึบข้องเนาะ
บ่มันย่อย
โอเค เออ บ่ให้มันย่อยไปจังซะเออ แปลว่าคุยนี่แปลว่า เอาขนาดคำเขาเป็นข้องมาจังซะ คุยไปมันลาบเฮาบ่ให้มันบ่ให้ลึบข้องมาจังซะคันลึบข้องให้มัน มันอ่ะมันใส่น้ำหลายโพดเด้ มันแล้วว่าจังซะอืม เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเครื่องหอมมันใส่ได้บาดนี่นะเพิ่นซอยผักหอมไว้เต็ม ใส่มันลงไป ใส่มันลงไปเพิ่นว่า ใส่ลงไปก็โคล้นบาด นี่ นั่นเด้ ลาบแล้วบาดให้ทานผสมเออ ออกจากกุ้งมาเป็นลาบแล้ว อืม นี่ เอามันหนาๆแน่เพิ่นว่า
ใส่อีก
ใส่เข้าไปอีกผักหอม ผักหอมมันหลายเด้ ใส่มันได้หลายโลดเก็บออกมาแต่ในหลังบ้าน อืมจึ๊บเรียบร้อยอืมโคลนเข้าไปแล้วมันเข้ากันอีก เออ ลาบแข็งๆเพิ่นว่า คุยให้คำเขาให้มันเป็นข้อง บ่ให้มันลึบ โอ้เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยเพิ่นเอาถ้วยเพิ่นมาให้เด้ คันเรียบร้อยนี่เพิ่นเคาะต๊อกๆผมก็ตักใส่ถ้วยซั่นตัวน่ะอืม อันใด โอ
กินดิบบ่เป็นหยังกุ
้ บ่เป็นหยังอ่ากุ้ง บ่ไม่เดือดโอ้ยังมี ห้วยน้ำมันอีกโอ้ เรียบร้อยเพิ่นว่าอืม เรียบร้อยก็ไม่สิกินเท่านั้นท่านผู้ชมเนาะ อาหารก็เป็นว่าอันว่าเรียบร้อยท่านผู้ชมเออ ก็มีต้มปลา ต้มปลานิล ลาบแล้ว ผักขม เออมีหมากดินไหมมีผักกระเดา ผักเขียวมีหมากเขือหมากแตงหอมป้อมสลัด ผักกาดหึ่นท่านผู้ชมอ่ามาเด้อมาเด้อเรียบร้อยแล้วได้ท่านผู้ชมเออ ลาบกุ้งเพิ่นว่า หลังจากตำแล้วเป็นลาบแล้ว แขนคักมันท่านผู้ชมข้ามข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวคุยเบิ่งคักๆน้ำกันหน่อยได้ท่านผู้ชมอืม เป็นอันว่าเรียบร้อยเลยอ่าบาลาก็ตักใส่ ของบาลาเนาะ เออ ขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งเนาะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ท่านผู้ชม บาย adios.